ต่ายชุติมาย้ำชัดสถานะทิมพิธาตอบแล้วรีเทิร์นหรือไม่ อีกทั้งยังลั่นคนใหม่ดีกว่า เรียกได้ว่าเป็นกระแสสุดๆสำหรับดาราสาวต่ายชุติมาและอดีตสามีทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล และว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยถึงแม้ทั้งคู่จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงถูกชาวเน็ตจับตา และถูกถามเรื่องความสัมพันธ์อยู่ไม่น้อย ล่าสุดต่ายก็ได้ออกมาตอบคำถามที่เหล่าชาวเน็ตอยากรู้ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับทิมว่าทั้งคู่จะกลับมารีเทิร์นกันหรือไม่ ปรัชนี ผ่านทางรายการแย่งซีนที่มีแพรรี่ไพรวันเป็นผู้ดำเนินรายการ ต่ายตอบชัดสถานะ ความสัมพันธ์ทิมพิธา โดยแพรรี่ได้ถามต่ายถึงเรื่องการกลับมารีเทิร์นทิมว่าเรามีความรู้สึกอยาก ขยับเขยื้อนกลับไปบ้างไหม ด้านต่ายถึงกับลั่นว่าคนใหม่มันดีกว่า อีกทั้งยังตอบถึงเรื่องแชร์ภาพวันแต่งงาน ลงในสตอรี่อินสตาแกรมแพรรี่ก็ได้ถามต่อว่า พอลงไปปุ๊บก็มีคอมเมนต์ในอินสตาแกรมบอกว่าไปต่อแถวจะมาแซงคิวไม่ได้คิดยังไง ซึ่งต่ายก็ได้ตอบว่าก็ไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะเราไม่ได้ต่อคิว อีกทั้งแพรรี่ยังถามต่อว่า โอกาสที่พี่ต่ายจะกลับไปคืนดีกับทิม มีโอกาสจะได้เห็นไหม ด้านต่ายตอบว่าขอบคุณทุกคนที่เชียร์นะคะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เป็นสถานะแบบคุณพ่อคุณแม่ของพี่พิง ก็แฮปปี้อยู่แล้วให้มันก็เป็นเรื่องของอนาคตทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอสัจธรรมใช่ไหม กรรมยังไม่หมดกันถูกไหม เราก็ต้องมาชดใช้กันอยู่ดี ลั่นรู้ไม่จริงอย่าพูด ไม่เท่านั้นแพรรี่ก็ยังได้ถามอีกว่ารู้สึกยังไงไหมที่เราก็อยู่แบบสวยๆของเรา แต่ว่าบางทีก็ชอบถูกพาดพิงชอบเอาเราไปแซะไปพูดที่ที่ไม่ควรอยู่ก็ไปอยู่ บนเวทีดีเบตการเมืองอะไรแบบนี้ซึ่งต่ายก็ได้ตอบกลับว่าถ้าเราจะอยู่ในวงการบันเทิง มันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติที่คนพูดถึง แต่เวทีนั้นไม่น่าได้มันอาจจะผิดเวที ถ้าพูดเรื่องจริงจะไม่ว่าอะไรเลย ส่วนใหญ่มันจะหงุดหงิดที่ไม่รู้แล้วเอาไปพูด รู้ไม่จริงอะไรแบบนี้มากกว่า